มาแล้วค่ะไอติมทุเรียน เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง กลับด้านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราทุกคนมาเที่ยวที่ไหนคะ เรามาเที่ยวแฟชั่นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมากินไอติมกันนะคะ ว่ามีรสใหม่อะไรออกมาใช่ไหมคะ ไปกันเลยค่ะ เรากำลังจะไปไหนกันคะน้อง ไปไหนคะ เอาพี่วิน วันนี้พี่วินมาด้วยเหรอเนี่ย
ครับ
ทำไมวันนี้มาได้
ว่าง
วันนี้ทำไมนะ
ว่าง
ว่างไม่เรียนออนไลน์เหรอ
เย็นแล้วครับ
อ๋อ เย็นแล้ว ไปค่ะ ไปกินไอติมสเวนเซ่นกัน
ค่ะแม่
ตรงนี้เป็นลานใหม่นะคะ มีรถไฟด้วย เดี๋ยวให้พี่แพรวน้องพราว
นี่ไงแม่ดูดิสถานีเขาทำเป็นสถานีหัวลำโพง
อ๋อเหรอ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่แพรวน้องพราวไปขึ้นรถไฟกันดีกว่า เอาป๊าป๊าพาลูกไปขึ้น
ไป ขึ้นรถไฟกัน กับลูคัส
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าพาพี่แพรวน้องพราวไปขึ้นรถไฟพี่วินขึ้นกับเขาด้วยไหมลูกไป ขึ้นไป ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟกัน พาเด็กๆมาขึ้นรถไฟนะคะ อันนี้อยู่ที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะ
เข้าไป
อ้าว ขึ้นไปเลยค่ะ อ้าว ทุกคนขึ้นไปแล้วนะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
คนนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ บอกสิ <laughs> น้องตัวชื่อพี่แพรวอ่ะ ไปตรงนู้นไปดูห้องเครื่อง
ชื่อน้องพราวครับ
มีห้องเครื่องด้วยนะคะ นี่ โอ้ยเขาถอดออกไปเรียบร้อยแล้ว
พาไปดูซิ
นี่ เสียแล้ว
อ๋อมีเครื่อง
มีเครื่องด้วย
อ๋อเราลงทางนี้ค่ะมา
อ้าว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 
โอ้
เราเจอซูเปอร์ฮีโร่ด้วยนะคะ
อันนี้เขาเรียก The Hulk ค่ะ
ตัวนี้ตัวอะไรคะทุกคน
The Hulk The Hulk ค่ะแม่
ตัวอะไรคะ
The Hulk ค่ะ The Hulk
The Hulk นะคะ
นู่นมีตัวนู้นด้วย
พี่แพรวน้องพราวกลัวไหม
นี่กัปตันอเมริกา
ไม่ตอบเลย นี่เลยค่ะ กัปตันอเมริกานะคะ เด็กๆรู้จักกันไหมตัวนี้ นี่ค่ะ กัปตันอเมริกา ไอรอนแมนนะคะ โอ้ ตัวสูงมาก ไหน หนูไปยืนใกล้ๆสิ ว่าสูงกว่าหนูไหม โอ้ ตัวสูงกว่าพี่แพรวน้องพราวอีกนะ ไปดูดิ นี่ค่ะแบทแมนก็มีนะคะ โอ้พี่แพรวไปยืนใกล้ๆสิคะเป็นไง น้องมายืนใกล้ๆสิคะ
น้องชอบแบทแมนค่ะ
น้องชอบแบทแมนไหมไม่ชอบพี่วินมายืนใกล้ๆแบทแมนดิตัวใครใหญ่กว่ากัน
ไหนดูซิตัวสูงกว่าป๊าเปล่า
โอ้โห สูงใกล้เคียงกับป๊าป๊าเลยนะเพราะว่าแบทแมนมีฐาน ป๊าป๊าไม่มีฐานนะนี่ตัวใหญ่มากเลยทุกคน
ค่ะ
ไปร้านไอติมกัน วันนี้เราจะมากิน ไอติมเมนูนี้กันนะทุกคน ทุเรียนหมอนทองค่ะไปกันเลยถึงร้านไอติมเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเลือกรสไหนกันคะ โอ้นี่ค่ะ ทุเรียนหมอนทองนะคะมีให้เลือกหลายเมนูมากเลยอุ๊ย มีซันเดย์ ภูแฝดด้วย เหมือนพี่แพรวน้องพราวเลยเป็นแฝดกันกินอันนี้ไหมโอ้ อันนี้ อะไรเนี่ย
นี่ไงคะ
อันนี้ล้นภู
อันนี้ยี่ห้อล้นฟู
อันนี้ไข่เค็มซันเดย์เซเว่นวันเดอร์โหมีเยอะมากเลยอะเลือกกันดูจะเอาอันไหน พี่แพรวน้องพราวกำลังเลือกเมนูกันอยู่เลยนะคะ
แต่ของป๊ากับของพี่วินได้แล้วนะแม่
ของป๊ากับของพี่วินทำไมคะ
ได้แล้วนี่ไง
ได้เป็นอันไหนคะ
เขาเป็น
อันนี้หรอ
เทศกาลตอนนี้เขาเทศกาลทุเรียนเราก็ต้องกินตามเลยนี่
อันนี้
คู่แฝด
ป๊าป๊ากับพี่วินเลือกเมนูนี้นะคะ
หมอนทองคู่แฝด
ส่วนสองคนนี้ก็ยังไม่ได้ค่ะ
อันนี้
นี่ค่ะพี่แพรวน้องพาวเลือกอันนี้ค่ะโอริโอบราวนี่นะเดี๋ยวให้พี่แพรวน้องพาว
โอริโอบราวนี่ เลือก
เลือก
รสไอศกรีมนี่
ไหนคะเอารสไหนคะ
มันมีสอง
อ้าวพี่แพรวเอามะม่วงน้องเอารสไหนคะ ก็มีนะช็อกโกแลตก็อยู่ฝั่งที่มือหนูทับอยู่
ช็อกโกแลตอยู่ตรงนี้อันนี้วานิลา
หรือว่าหนูจะกินมะนาว
นี้มะนาวอันนี้สตรอเบอรี่
อันนี้ส่วนที่ผู้หญิงชอบอันนี้ส่วนที่ผู้ชายชอบ
อันนี้สตรอเบอรี่
ได้ยังคะน้องเลือกอันไหนคะ
นี่แอปเปิลนะคะ
แอปเปิ้ลน้องเคย
เอาป่ะชอบไหมเปรี้ยวนะเปรี้ยวทั้งคู่เลยนะนี่ก็เปรี้ยวนะนี่มันมะม่วงก็เปรี้ยวนะ
เปรี้ยวนะ โอเคตามใจเขาอ่ะ เมนูของพี่แพรวน้องพาวมาแล้วค่ะโอริโอบราวนี่นะคะเอาไปเลยค่ะเด็กๆนี่ค่ะ
โอเคค่ะ มาค่ะเตรียมช้อนค่ะ
นี่มันเป็นโคน
มาแล้วค่ะไอติมทุเรียน เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง กลับด้านค่ะ นี่
หนามทุเรียน
ถ้าได้กลิ่นนะคะทุกคนจะได้กลิ่นแบบกลิ่นทุเรียนแรงมากนี่ขนาดแม่ใส่แมสอยู่นะคะกลิ่นยังทะลุแมสเลย
อีกทีนึงอีกทีนึง ถูแรงๆ
น่ากินมากเลยทุกคน
กลิ่นหอมจัง
กลิ่นหอมมากพี่แพรวน้องพราวสนใจกินทุเรียนไหมคะ
ไม่สนเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่วินกิน โอ้โหทุกคนกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ
หอมอ่ะ
พี่แพรวน้องพราวก็จับคู่กันค่ะอันนี้ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะค
อันนี้ครีม กะทิ
เชอรี่
ะ เชอรี่อ้าวจัดการค่ะ
ช็อกโกแลต
เชอรี่เคลือบช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
เอาเลย
กินพร้อมกัน1 2 3โอ้โห เต็มปากเต็มคำเลยนะคะ เอาพี่วิน
ส่วนซอสนะครับ
นี่แม่มีซอสทุเรียนกับกะทิ
อันไหนคะ
อันเนี้ยซอสทุเรียนอันนี้ก็ทำเป็นกะทิ
พี่วิน sample ดิเป็นไง
เป็นไงเหมือนทุเรียนไหม
โคตรหอม
โคตรหอม มีข้าวเหนียวให้ด้วยแม่ข้าวเหนียวทุเรียน
พี่วินต้องใช้คำว่าโคตรหอมเลยเหรอมันหอมมากเลยเหรอ
ใช่ครับหอมมาก
โอ้โห โอ้ทุกคนกินกันแบบว่าอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ
วางไว้ข้าง
ท้าลองหอมมาก
วันนี้ที่ทุกคนถามถึงว่าพี่วินหายไปไหนนี่พี่วินเขาเรียนออนไลน์นะคะ
ใช่ครับเรียนออนไลน์
วัน นี้พี่วินว่างแล้วใช่ไหม
ๆโคตรหอมจริง
อ่ะกินเลยค่ะ
มันเหมือนทุเรียนมากเลยกิน
ปลาลูกนี้เป็นเอาลูกนี้ไม่ใช่ปลาลูกนี้เป็นเอาลูกนี้
กดติดตามนี่คะ
แล้วคุณแม่
แม่ไม่กิน นี่ เนื้อทุเรียนเต็ม
ไหนคะ โอ้ยกินคำเล็กไปใหญ่ๆหน่อย
ๆเนื้อมันไม่แค่นี้
อ๋อโอเคโอเค
นี่ ครับเราเรียกข้าวเหนียวทุเรียน
โอ้โหข้าวเหนียวทุเรียน
อืม
อันนี้อะไร
ใบไม้ไงครับ
ใบไม้ไงคะ โอ้โหสองคนพี่น้องนะคะ สุมหัวกันกินไอติม อร่อยไหมคะเด็กๆ แล้วนี่เด็กๆกินข้าวกันแล้วยังคะ ยังกินไอติมแทนข้าวเลยเหรอ
อ๋อข้างล่างมันคือ
อะไรเปลือกทุเรียน
โอ้โหน้อง
นี่โอโต้วินมา
กัดบราวนี่แบบนี้เลยเหรอโห
ก็กิน
แสดงว่าชอบมากเลยใช่ไหม
กินเลย
ปกติหนูไม่ชอบบราวนี่ที่โรงเรียน
นี่
อะไรนะคะ
ปกติหนูไม่ชอบบราวนี่ที่โรงเรียน
อ้าวแล้วทำไมวันนี้ชอบคะ
เพราะว่ามันมีอัลมอนด์น้ำกัดนี้แล้ว
อ๋อ
เอาเลยค่ะ
ที่โรงเรียน
ปกติไม่ชอบบราวนี่แต่อันนี้มันมีอัลมอนด์ก็เลยชอบ
มามีไส้ด้วย
แม่คะแต่ที่โรงเรียนมันมี
นี่ด้ามทุเรียน ด้ามทุเรียน
อะไรด้ามทุเรียน
ไอ้ที่จับ
อ๋อที่จับทุเรียน
แอปเปิ้ลไม่เปรี้ยว
แอปเปิลเปรี้ยวว่าว
เด็กๆกินกันหมดแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห หมดเกลี้ยงทุกถ้วยเลยนะคะ พี่วินเป็นไงคะ อร่อยไหมคะ เด็กๆ อิ่มกันไหมคะ อร่อยไหมคะ กินกันหมดเลย งั้นเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
เมาทุเรียนนะ
เมาทุเรียน โอเค ทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย